สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับปันและรายการ iTelecom ค่ะ รายการเพื่อคนทันสมัยนะคะ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารไม่ว่าจะเป็นด้านไอทีและ technology อีกมากมายค่ะ เปิดมาเจอกันอย่างนี้นะคะ เป็นประจำค่ะ ทุกวันเสาร์นะคะบ่าย2โมงครึ่งจนถึงบ่าย3โมงค่ะ ทาง TNN 24 ทวิชั่น 7 แห่งนี้ค่ะ และตอนนี้ค่ะปันพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ กับงานนี้เลย Thailand Mobile Expo 2013 ค่ะ ซึ่งงานนี้จัดได้ยิ่งใหญ่รวบรวมนะคะ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น IT technology นะคะแล้วก็โอ้โห ทุกค่ายมารวมตัวกันยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอน แต่บรรยากาศนะคะจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรารีบเข้าไปชมกันภายในงานกันเลยดีกว่าค่ะ
5 ปีนับจากนี้เป้าหมายของเราคือสร้างความเท่าเทียมให้กับคนไทย อย่างน้อย 80% ของจำนวนประชากร ได้มีโอกาสเข้าถึง ได้ใช้ ได้รับรู้ ได้เห็น สัมผัสได้จริงกับชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น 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 และดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการ USO ภารกิจขยายโครงข่ายบรอดแบนด์ให้เข้าถึงทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะปันพาคุณผู้ชมนะคะ
พิเศษ ลูกค้าทรูการ์ดที่เปิดเบอร์ใหม่
มาอยู่กันที่บูธของ TrueBook S แน่นอนค่ะว่าตอนนี้ 4G นะคะ
และลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม รับส่วนลดค่าเครื่องเพิ่ม 1,000 บาท
แรงเหนือชั้นกว่าค่ายอื่นๆอย่างแน่นอนพร้อม smart phone ที่เหนือกว่า
Samsung Galaxy S4 รับส่วนลดค่าบริการรายเดือน 50% นาน 18 เดือน
แต่ว่าโปรโมชั่นในงานนี้นะคะจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งโทรและเล่นเน็ตไม่อั้น พร้อมผ่อน 0% นาน 10 เดือน
สวัสดีค่ะ
และรับฟรี
นี่เลยนะคะ ไม่ ทราบว่าในงานนี้ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชม
S4 Flip Cover Case และ Micro SD Card 16 GB พิเศษ
ทางบ้านสนใจจะเข้างานที่ทางบูธของ True นี่จริงมี
ลูกค้าทรูการ์ดที่เปิดเบอร์ใหม่
โปรโมชั่นอะไรที่จะนำเสนอลูกค้าบ้างคะ
และลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม รับส่วนลดค่าเครื่องเพิ่ม 1,000บาท
ก็ iPhone 5 นะคะตอนนี้ลดสูงสุดถึง 4,000 บาทนะคะ เครื่องเปล่าพร้อมแพ็กเกจราคา
Samsung Galaxy Note 8รับส่วนลดค่าบริการ
เท่ากันเลย ก็ลดสูงสุด 4,000 บาทแล้วก็
ค่ะ
รายเดือน 50% นาน
ลดค่าโปรรายเดือนให้ 50% 18 เดือนค่ะ
18 เดือนทั้งโทรและเล่น
แล้ว
โอ้โห
เน็ตไม่อั้น
ก็ตัว Samsung Note 3 ค่ะ
พร้อมผ่อน
เปิดใหม่วันนี้เปิดตัวด้วยนะคะ
0% นาน 10 เดือน
ค่ะ
ลูกค้าตอนนี้มีเครื่องนะคะเราจัดจำหน่ายทั้งสองสี
และรับฟรีแท็บเล็ตเคสและฟิล์มกันรอย
ขาวและดำ
พิเศษ
โอ้แสดงว่าเพิ่งเปิดตัวไปค่ายเรามีแล้วตอน
ลูกค้าทรูการ์ดที่เปิดเบอร์ใหม่ และลูกค้าย้าย
ใช่ค่ะ
นี้
ค่ายเบอร์เดิม
ก็วันนี้เครื่องเข้านะคะแล้วก็
รับส่วนลดค่าเครื่องเพิ่ม
ค่ะ
ลดค่ารายเดือนด้วย 50% 18 เดือนค่ะ
1,000 บาท
ค่ะถ้าคุณ
Samsung Galaxy Note
ผู้ชมทางบ้านสนใจจะมาซื้อภายในงานนี้ใช่ไหมคะ
2 รับส่วนลดค่าบริการรายเดือน
ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรที่อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
นาน 18 เดือน ทั้งโทรและเล่นเน็ตไม่อั้น พร้อมผ่อน 0%นาน 10 เดือน
ก็ตัว
และรับฟรี
มือถืออะค่ะ ก็ตอน นี้มีโปรโมชั่นจัดร่วมรายการมากมาย
Micro SD card 16 กิกะไบต์
แล้วก็ True Move S อะค่ะอย่าง
พิเศษ ลูกค้า True Card ที่เปิดเบอร์ใหม่
iPhone 5 ตัวนี้รองรับ 4G
และลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม
เราก็มีโปร 4G ที่ให้ลูกค้าใช้ทดลองใช้ฟรีอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ลดค่ารายเดือนให้ 50% ด้วยค่ะ
รับส่วนลดค่าเครื่องเพิ่ม 1,000 บาท Samsung Galaxy Mega 5.8 และ
ค่ะ น่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับบูธ True Move S นะคะ
6.3 รับส่วนลด ค่าบริการรายเดือน
ยังไงห้ามพลาดเนาะเพราะว่างานนี้นะคะเขาจัดถึงวันที่ 6 ตุลาคมนะคะ
50% นาน 18 เดือน ทั้งโทรและเล่นเน็ตไม่อั้น
คุณผู้ชมทางบ้าน
ใช่ค่ะ
พร้อมผ่อน 0% นาน
สนใจสามารถแวะเข้ามาได้และอย่าลืมมาที่บูธนี้เลยค่ะ
10 เดือน และรับฟรี
True Move S ค่ะ
Micro SD card 16 กิกะไบต์
รับรองว่า
พิเศษ
คุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ
ลูกค้า True Card ที่เปิดเบอร์ใหม่ และลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม รับ
และตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะปันพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บูธของโนเกียค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะโนเกียน่าสนใจมากๆนะคะเป็นรุ่นโนเกียลูเมีย 1020 ค่ะจะน่าสนใจยังไงนะคะ วันนี้นะคะเรามาพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วบรรยากาศในงานตอนนี้คึกคักมากๆเลยนะคะแล้วทางบูธของโนเกียเนี่ยตอนนี้มีเป็นยังไงบ้างมีโปรโมชั่นอะไรนำเสนอคุณผู้ชมบ้าง
ใช่ เรามีไฮไลท์เลยนะครับกับตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดของทางโนเกีย
ค่ะ ค่ะ
ความพิเศษของเขาอยู่ที่กล้องนะครับความละเอียดถึง
ค่ะ
41 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว
โอ้โห อันนี้แสดงว่าเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการถ่ายรูป
ใช่ครับผม ทั้งถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอได้หมด
ได้ทุกอย่างนะครับผมกับตัวนี้นะครับกับลูเมีย
ค่ะ ค่ะ
1020 นะครับ
นี่เลยนะคะ
นี่เลยตัวนี้
จริงๆ อันนี้เนี่ยมีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆที่ผ่านมายังไงบ้าง
ความพิเศษอยู่ทางด้านหลังครับผมก็คือกล้องตัวนี้นะครับสูงความละเอียดสูงถึง
ค่ะ
41 ล้านพิกเซล
ค่ะ
นะเวลาถ่ายรูปอะไรพวกนี้เรานึกถึงกล้องโปร
ค่ะ
นะครับตัวนี้แทนกล้องโปรได้เลยนะครับผมก็คือเราสามารถถ่ายรูปนะคุณภาพเนี่ยมีความสมบูรณ์มากความละเอียดถึง 41 ล้านพิกเซลแล้วมาพร้อมกับโปรแกรมที่ชื่อว่าตัว
ค่ะ
Nokia Pro Camera
ค่ะ
นะครับเราสามารถที่จะถ่ายแบบมือโปรได้ง่ายๆเพียงแค่ผลัก นะครับเราสามารถที่จะ
โอ้โห
ตัดแต่ง white balance ต่างๆได้เลยนะครับสามารถปรับแต่งเหมือนมือโปรได้เลยถ่ายปุ๊อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะถ่ายเป็นแบบ
ค่ะ
speed shutter ให้เป็น 4 วินาที
โอ้แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าภาพคมชัดมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
เราสามารถที่จะกดปุ๊บ นะครับเราสามารถถ่ายได้เลย
โอ้โห
นะครับผม
แสงสีคมชัดสวยงามมากๆเลยนะคะ
นะครับเราสามารถเข้าไปดูได้ เราสามารถซูมเข้าไปดูได้เลยความละเอียดของเขา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ จะเห็นเลยว่าภาพไม่มีการแตกเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
นะครับ
สวยงามมาก แล้วอย่างนี้นอกจากในเรื่องของคุณภาพกล้องที่โอ้โหโดดเด่นมากๆเครื่องนี้นี่มีแอปพลิเคชันอื่นๆอีกไหมคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้งานครบครันอยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับตัว
ค่ะ
Windows Phone 8 นะครับผมเราสามารถที่จะใช้งานหน้าจอต่างๆตรงนี้ได้เลยนะครับเราสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
create เป็นส่วนตัวของเรา นะครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นสไตล์ของเราเองเลยสมมุติเราอยากได้แอปอยากได้โซเชียลหรือว่าเราเช็คเมลบ่อยๆเราก็สามารถที่จะกดปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถย้ายตำแหน่ง หรือว่าเราสามารถเพิ่มขนาดลดขนาดได้เลยอัตโนมัติตรงนี้นะครับผม
ค่ะ เขาเรียกว่าสามารถดีไซน์โทรศัพท์มือถือที่คุณใช้ทุกวันเนี่ยได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ
ใช่แล้วครับผม
ก็น่าสนใจมากๆสำหรับโนเกีย Lumia 1020 ตัวนี้นะคะแล้วสำหรับคุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าบางทีอาจจะมางานนี้ไม่ทันนะ Thailand Mobile Expo เนี่ยสามารถไปที่ไหนได้บ้างของโนเกียคะ
ครับ ก็เป็นโนเกียช็อปทุกสาขานะครับผม
ค่ะ
ก็สามารถที่ไปเยี่ยมชมหรือว่าลองทดลองเล่นกันได้เลยนะครับ
ค่ะ ก็รับรองว่าคุณผู้ชมจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะกับโนเกีย Lumia 1020 ค่ะรับรองว่ากล้องคมชัดนะคะคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพและเล่นวิดีโอห้ามพลาดเครื่องนี้อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับงาน Thailand Mobile Expo 2013 นะคะต้องบอกเลยว่างานนี้รวบรวม technology ที่น่าสนใจรวมทั้งมือถือรุ่นใหม่นะคะที่น่าสนใจจริงๆค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะรายการของเรานะคะยังมีอะไรดีมาฝากคุณผู้ชมอีกเพียบค่ะต้องติดตามสักครู่เดียวค่ะ
5 ปีนับจากนี้เป้าหมายของเราคือสร้างความเท่าเทียมให้กับคนไทยอย่างน้อย 80% ของจำนวนประชากรได้มีโอกาสเข้าถึงได้ใช้ได้รับรู้ได้เห็นสัมผัสได้จริงกับชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นและดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการ USO ภารกิจขยายโครงข่ายบรอดแบนด์ให้เข้าถึงทัดเทียมทั่วไทย โดยกสทช.
อยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการ iTelecom ค่ะคุณผู้ชมคะในสัปดาห์นี้ดิฉันปันปันภักษิชารับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะว่าในระยะเวลาในช่วงนี้นะคะ หลายฝ่ายนะคะต่างออกมาในความไม่เข้าใจบ้าง เข้าใจผิดบ้างนะคะ ในหลากหลายเรื่องราวนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยเพื่อนำเสนอข้อเท็จจริงนะคะ ให้กับประชาชนทั่วไปให้ได้เข้าใจกันอย่างทั่วถึงนะคะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติมากๆนะคะจากแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราค่ะ ดร.สุทธิพล ทวีชัยการค่ะ กรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีคะ
ครับสวัสดีครับคุณปันปันค่รับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะท่านนะต้องบอกอย่างนี้เลยว่าหลายฝ่ายและท่านผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้หลายคนเป็นกังวลมากว่าเดี๋ยวจะออกมาพูดเลยว่าความจริงเป็นยังไงกัน
คือสัญญาสัมปทานสิ้นสุด 15 กันยายนใช่ไหมครับ 56 ซิมไม่ดับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่ม มาตรการในการเยียวยาเนี่ยก็โดยการออกประกาศห้ามซิมดับคิดกันอยู่นานนะครับว่าจะทำอย่างไรภายใต้รอยต่อเพื่อทำอย่างไรไม่ให้ไร้รอยต่อนะครับกฎหมายก็บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้คุ้มครองสัมปทานจนกระทั่งสิ้นสุดสัมปทาน ถ้าหากว่าสิ้นสุดสัมปทานแล้วต้องคืนขึ้นกลับมาก็ตอนแรกเถียงกันอยู่ว่าคืนกลับมาจะไปคืนไปที่ไหน
ค่ะ
แคทก็บอกว่าต้องคืนไปที่แคท แคทจึงเป็นผู้ให้สัมปทานเราก็ยืนยันว่าก็ถ้าตามกฎหมายต้องคืนมาที่กสทช.
ก็ต้องมาทางที่เราค่ะ
เพื่อเราจะได้นำไปจัดสรร
ค่ะ
แต่ที่สุดเนี่ยเถียงกันข้อกฎหมายตอนนี้ทุกฝ่ายยอมรับแล้ว
ค่ะ
นะครับว่าคืนมาต้องคืนมาที่กสทช.
ที่กสทช
คราวนี้คืนมาแล้วจะทำอย่างไร
ค่ะ
ซึ่งประเด็นตรงนี้สิ่งที่เราเป็นห่วงมากที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนที่ค้างอยู่ในระบบนะครับคืนมาแล้วเนี่ยกฎหมายบอกว่าคือกฎหมายบอกว่า1ก็คืนมาที่เรา
ค่ะ ค่ะ
แล้วกฎหมายไปบอก3เลย3เลยคือต้องจัดสรรโดยวิธีการประมูลแต่ระหว่างจาก1ไป3เนี่ย2จะทำอย่างไรประชาชนค้างอยู่ในระบบจะเยียวยาอย่างไรก็เลยคิดมาตรการต่างๆซึ่งวิธีการที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดขณะเดียวกันก็เป็นสถานการณ์ที่ว่าชนะทุกฝ่าย
ค่ะ
ซิมไม่ดับนะครับผู้ประกอบการเองก็จะมีเวลานะครับ
ได้เยียวยาผู้ที่ใช้บริการด้วยแล้วอย่างประชาชนก็จะได้เรียนรู้ก่อนว่าเอ๊ะตอนนี้ระบบเป็นยังไงเราควรจะใช้งานในรูปแบบไหน
ใช่ครับ ใช่ครับขณะ ใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
หลังจากวันที่ 15 กันยายน 2556 ก็คือผู้ประกอบการเนี่ย
ค่ะ
ที่เขาให้บริการอยู่เนี่ยเขามีหน้าที่จะต้องให้บริการต่อไปนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยณขณะนี้นะพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ต้องใช้
ค่ะ
ดุลพินิจ
ค่ะ
นะฮะดูว่าแน่นอนที่สุดสิ่งที่ สามารถที่จะผู้ใช้บริการใช้บริการต่อไปเนี่ยเป็นผลของการออกประกาศห้ามซิมดับ
ค่ะ
แต่ประกาศนี้ไม่ได้อยู่ในตลอดไปตอนนี้พี่น้องประชาชนเริ่มรู้แล้วเพราะว่าขณะนี้ทาง
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการ
หลายฝ่ายก็ได้ออกมาแล้วนะคะ
ทางใช่ครับเริ่มประชาสัมพันธ์แล้ว กสทช.เองก็เริ่ม
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ช่วงที่เรายังไม่ได้ออกประกาศห้ามซิมดับเนี่ย
ค่ะ
เราไปทำโดยพลการอันนี้ลำบากเพราะว่า
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่สัญญาสัมปทานจะสิ้นสุดเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าคู่สัญญาสัมปทานเนี่ยเขาได้รับการคุ้มครองโดยรัฐธรรมนูญนะครับบอกว่าสัญญาสัมปทานที่เขามีอยู่เนี่ย
ค่ะ
เขาได้รับการคุ้มครองจนถึงสิ้นสุด อายุของสัมปทานนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปเข้าไปเร่งการโอนย้ายไปบอกไปยุให้ผู้ใช้บริการบอกย้ายไปค่ายนู้นค่ายนี้เนี่ย
ก็อาจจะไม่ดีและทำไม่ได้ด้วย
ก็กสทช.อาจถูกฟ้องแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยออกประกาศ
ค่ะ ค่ะ
ห้ามซิมดับประกาศห้ามซิมดับเนี่ยประการแรกเลยเนี่ยสิ่งที่ผู้ใช้บริการจะได้ จะได้รับทราบข้อมูลเลย
ค่ะ
ก็คือว่าจะมีการส่ง SMS ไปจะมีการเชิญชวนไปว่าขณะนี้นะสัญญาสัมปทานขณะนี้
ค่ะ ได้สิ้นสุดตอนนี้ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นกรณีก่อนวันที่ 15 กันยายนนะครับปีนี้เนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะบอกว่าเนี่ยในวันที่ 15 กันยายนปี 56 เนี่ยคือวันสุดท้ายนะคือวันสิ้นสุดสัมปทานขึ้น
จะสิ้นสุดสัมปทานแล้ววันสุดท้ายค่ะ
1,800 พี่น้องประชาชนเนี่ยก็ได้รับการคุ้มครองโดยมาตรการเยียวยาซึ่งสามารถที่จะ
ค่ะ
ใช้บริการนี้ต่อไปซึ่งเป็นบริการ 2G เนี่ยแต่ว่าต้องไม่เกิน 1 ปี
ค่ะ
ระหว่างนี้ผู้ใช้บริการก็มีสิทธิ์ในการที่จะโอนย้าย
โอนย้ายอาจค่ายเดิมก็ได้แต่ย้ายไปอีกระบบหนึ่ง
ใช่ครับแต่สิ่งที่ดี
ค่ะ
ก็คือเบอร์ยังคงเบอร์เดิมอยู่อันนี้คือเป็นสิ่งที่กสทช.นั้นได้พยายามทำเต็มที่เพราะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็คำนึงถึงจุดนี้ของผู้บริโภค
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในการที่จะเขาเรียกว่าการโอนย้ายเลขหมายโดยคงสิทธิ์เลขหมายหมายความว่าโอนย้ายไปใช้ค่ายใหม่แต่ว่าคงเบอร์เดิมไว้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่าเรามี
ค่ะ
คนที่เราติดต่อพี่น้องเราเพื่อนฝูงเราสมมติเราประกอบธุรกิจต่างๆเนี่ยถ้าเราไปเปลี่ยนเบอร์ใหม่บางทีเกิดได้รับความเดือดร้อนใช่ไหมครับแต่ว่าการโอนย้าย
ค่ะ ค่ะ ส่วนคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนบอกใช้เบอร์เดิมดีกว่า
ใช่ครับ แต่ว่า อีกหน่อยจะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
การโอนย้ายแต่ก่อนในการโอนย้ายลำบากมากใช้เวลาหลายวันนะครับต้องเดินทางไปแล้วก็ที่สำคัญที่สุดมีค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าเราจะโอนย้ายเลขหมายโดยคงสิทธิ์เลขหมายคือใช้เบอร์เดิมอยู่เนี่ย
ค่ะ เบอร์เดิมค่ะ
99 บาท
ค่ะ
แต่ณขณะนี้เนี่ยกสทช.ได้บริหารจัดการนะครับแล้วก็ทำความตกลงกับทางผู้ประกอบการเนี่ยการคงสิทธิ์เลขหมายคือย้ายค่ายแต่คงเบอร์เดิมเนี่ยเสียแค่29
ค่ะ เบอร์เดิม
บาท
ค่ะ
แต่ขณะนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็น โอกาสทองของผู้บริโภคเพราะว่า ตอนนี้ค่ายต่างๆรู้แล้วว่าสัญญาสัมปทานเนี่ยสิ้นสุดวันที่
วัน ที่เท่าไหร่กันบ้างค่ะ
15 ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น 17 ล้านคน 18 ล้านคนเนี่ยหอมหวนนะครับ
ที่ใช้อยู่ตอนนี้
หอมหวนนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ห้ามนะครับว่าผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยซึ่งขณะนี้เขาได้รับบริการเขาได้รับใบอนุญาต
ค่ะ
3G แล้ว แล้วก็ค่ายที่เขาเปิดบริการ 2G รวมทั้งค่ายที่สัญญาสัมปทานสิ้นสุดที่ได้รับไลเซนส์ 3G แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราไม่ห้ามเขาที่เขาจะเชิญชวนลูกค้าโดยระบบลดแลกแจกแถมให้ลูกค้าที่อยู่ในระบบ 2G เนี่ยนะครับที่อยู่ระบบสัมปทานเนี่ย
อาจจะอยากไปใช้
อาจจะไปใช้นะครับ
ค่ะ
3G
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย จะต้องมีแรงจูงใจ แรงจูงใจในที่นี้ก็คือว่าถ้าผมเป็น ผู้ใช้บริการและผม
ค่ะ
คุณลุงคุณตาคุณยายนะครับหรือพี่น้องชาวรากหญ้านะครับซึ่งเขามีรายได้น้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่มีความจำเป็นเนี่ยจะต้องไปใช้ข้อมูลส่งข้อมูล
อะไรมากมายค่ะ
ดูเน็ตอะไรมากมายเนี่ย
อาจจะแค่โทรเข้าโทรออกอะไรเท่านี้
ใช่ครับแล้วก็คิดดูนะครับว่าถ้าหากว่าเขาจะต้องไปซื้อ โทรศัพท์อะเครื่องโทรศัพท์เนี่ยราคาแพงๆเนี่ยเพื่อที่เขาจะไปใช้บริการ
ค่ะ
3G ที่เขาไม่ได้ต้องการจะใช้เนี่ยแล้วต้องเสียเงินแพงๆเนี่ยเขาคงไม่ทำ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เช่นค่าบริการมันถูกลงหรืออุปกรณ์มันก็ไม่แพงมากแล้วโทรศัพท์ที่ใช้
ค่ะ
3G ได้มันสวยนะฮะดูรูปได้ดูข้อมูลเปิดฟังเพลงอะไรได้เนี่ย
ค่ะ มีฟังก์ชันการใช้งานเยอะ
ดูหนังได้มีฟังก์ชันต่างๆได้เนี่ย คุณตาคุณยายนะอาจจะใช้
ค่ะ
WhatsApp อาจจะใช้ Line อาจจะอยากจะเปลี่ยนอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
ค่ะ
ผมก็คิดว่าขึ้นอยู่กับแรงจูงใจ
ค่ะของผู้ประกอบการ
ที่ของผู้ประกอบการที่เขาจะต้องประชาสัมพันธ์แข่งกันซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะถ้าเกิดมีการแข่งขันกันในบรรดาผู้ประกอบการมากเท่าไหร่เนี่ยโอกาสทองของผู้บริโภคก็มีเท่านั้นอันนี้คือหลักการที่สำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเมื่อเราคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของประชาชน
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราสามารถทำกระบวนการต่างๆเนี่ยให้มีการแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรมโดยการที่เราจะ พยายามให้ระบบสัมปทานเนี่ยที่มันสิ้นสุดลงไปเนี่ยมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบใบอนุญาตเนี่ยเพื่อทำให้เกิดการผูกขาดมันลดลง
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับก็มีไปสู่ระบบการแข่งขันเนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาสทองของผู้บริโภค
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้เราได้รับข้อมูลความรู้ที่ เรียกได้ว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ดีมากจริงค่ะต้องขอขอบพระคุณค่ะดร.สุทธิพลทวีชัยการค่ะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติค่ะที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
และในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพาชิมเที่ยวทั่วไทยที่ไหนนะคะต้องติดตามสักครู่เดียวค่ะ
5 ปีนับจากนี้เป้าหมายของเราคือสร้างความเท่าเทียมให้กับคนไทยอย่างน้อย 80% ของจำนวนประชากรได้มีโอกาสเข้าถึงได้ใช้ได้รับรู้ได้เห็นสัมผัสได้จริงกับชีวิตที่ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นและดียิ่งขึ้น ด้วยโครงการ USO ภารกิจขยายโครงข่ายบรอดแบนด์ให้เข้าถึงทัดเทียมทั่วไทย โดยกสทช.
อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการ iTelecom กันแล้วค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนว่าเปิดมาเจอปันในช่วงสุดท้ายแบบนี้นะคะปันปันจะพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กันที่โรงแรมที่ทันสมัยสุดๆค่ะและในสัปดาห์นี้นะคะปันพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โรงแรมบันยันทรีกรุงเทพนั่นเองค่ะโรงแรมที่นี่นะคะบอกได้เลยว่าทันสมัยสุดๆเป็นโรงแรมระดับ5ดาวค่ะตั้งอยู่นะคะใจกลางย่านธุรกิจบนถนนสาทรนั่นเองค่ะการเดินทางมาสะดวกง่ายมากๆนะคะรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะลงสถานีลุมพินีเดินมาหรือว่าจะนั่งรถต่อมานะคะไม่เกิน10 นาทีเท่านั้นถึงโรงแรมแน่นอนค่ะและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจะเห็นได้เลยว่าบรรยากาศของเราตอนนี้นะคะรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหเหมือนนั่งอยู่ในดินแดนญี่ปุ่นยังไงไม่รู้นะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะปันนั่งอยู่ในห้องอาหารไทเฮค่ะโอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าไทเฮเนี่ยเขามีความหมายนะคะคุณผู้ชมมาจากคำว่าสันตินั่นเองนะคะในภาษาญี่ปุ่นนะคะทำให้ห้องอาหารของที่นี่นะคะตกแต่งแบบว่าดูอบอุ่นเป็นกันเองนะคะเหมือนเรารับประทานอาหารอยู่ที่บ้านเลยนะคะแล้วก็การตกแต่งของที่นี่เนี่ยจะเป็นห้องกระจกนะคะคุณผู้ชมจะเห็นวิวนะคะโอ้โหแบบ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราขึ้นมาถึงชั้น 53 ของโรงแรมนั่นเองค่ะและตอนนี้ค่ะโอ้โหมาถึงห้องอาหารญี่ปุ่นเราก็ต้องคุยกับเชฟญี่ปุ่นนะคะแล้ววันนี้นะคะเราอยู่กับเชฟต่อนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะเชฟต่อค่ะเชฟต่อเป็น
ครับสวัสดีครับ
Executive Sous Chef ของที่นี่นะคะโอ้โหเชฟคะบรรยากาศสวยงามมากๆเลยขึ้นมานี่ชั้น
ครับ
53 นะคะ
ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าเห็นวิวเรามองออกไปนี่เห็นวิวสวยงามมากๆนะคะ
ครับ ที่นี่วิวจะสวยครับ
โอ้โห นอกจากวิวสวยงามอย่างนี้นะคะทำให้ดูแบบว่าเหมาะสำหรับคนอยากจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะพูดถึงมานั่งทานอาหารพูดคุยกันนะคะและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะตรงหน้าปันนะคะโอ้โหอาหารรู้สึกหน้าตาน่ารับประทานมากๆนะคะเดี๋ยวให้เชฟแนะนำทีละเมนูเลยละกันค่ะ
ใช่ครับ เอาเป็นตรงหน้านี้ก่อนนะครับตัวนี้เป็น
ค่ะ
ซูชิซาซิมิ combo นะครับเราจะที่นี่เราจะ present รวมกันกับ ทั้งซูชิและซาซิมิสำหรับคนที่อยากทานทั้งซูชิและซาซิมิในจานเดียวกันก็คือไม่ต้องสั่งแยกที่เราจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
combo ให้จัดให้จัดรวมมาให้อย่างเรียบร้อยครับ
จัดรวมมาให้เลยนะคะ โอ้โห
ส่วนจานที่2นะครับจะเป็นโกเบตาตากินะครับก็คือเราจะใช้เนื้อโกเบสไลด์
ค่ะ
แล้วก็วางเสิร์ฟกับสลัดแล้วเสิร์ฟกับน้ำพอนสึเป็นซอสเปรี้ยวของทางญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ โอ้โห
ส่วนจานที่3จะเป็นเทปังยากิวากิวเป็นเนื้อวากิวครับเป็นเนื้อวัว
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือสำหรับผมว่าสำหรับคนไทยน่าจะชอบมากกว่าโกเบสำหรับใครที่ไม่ชอบมันก็คือตัวนี้จะมีความยืดหยุ่นของเนื้อมากกว่าเนื้อจะไม่มีมันเยอะแต่สำหรับคนไทยผมว่าน่าจะชอบมากกว่าครับ
ค่ะ อย่างเนื้อโกเบนี่เราต้องใช้ระยะเวลาการหมักนานไหมคะเชฟ
เนื้อโกเบสำหรับตัวตาตากิใช่ไหมครับตัวตาตากิเนี่ยเราจะใช้วิธีโรยเกลือแล้วใช้วิธีถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก
ค่ะ ค่ะ
torch หรือภาษาทั่วไปก็จะเรียก burn ให้มันเกิดการไหม้นิดหน่อยเพื่อจะได้มีกลิ่นหอมของการไหม้แล้วก็มาเสิร์ฟกินกับน้ำพอนสึซึ่งจะเข้ากันมากกับสลัดครับ
อืม ค่ะ โอ้โห น่ารับประทานมากๆนะคะแล้วอย่างจานนี้นี่เนื้อปลานี่ก็คือสดสดใหม่ตลอดนะคะ
ครับใช่ครับที่เราจะใช้แต่ของสดอย่างเดียวครับ
ดูจากตอนนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะ ได้กลิ่นหอมของอาหารนะคะรวมทั้งรู้สึกถึงความสดใหม่แล้วนะคะแต่ว่าหน้าตาดีขนาดนี้นะคะรสชาติจะดีขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราจะต้องมาลองชิมกันเลยค่ะ โอ้ย พี่ปัน อืม โอ้โห ต้องบอกเลยค่ะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะมีความสดใหม่นะคะของเนื้อปลานะคะทานแล้วรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในดินแดนอาทิตย์อุทัยเลยค่ะคุณผู้ชมคะแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะเชฟอยากจะมาทานอาหารที่ห้องอาหารญี่ปุ่นที่โรงแรมยันทรีนะคะสามารถมาได้ตั้งแต่ช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ครับ ที่ห้องอาหารเรานะครับจะเปิดอยู่2รอบนะครับก็คือจะเปิดตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงบ่าย2
ค่ะ
โมงครึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเปิดอีกทีช่วง6 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่มครึ่งครับ
อืมค่ะใครที่อยากจะมาลิ้มลองอาหารญี่ปุ่นที่สดใหม่นะคะสามารถมาได้ที่ห้องอาหารญี่ปุ่นไทเฮค่ะและช่วงสุดท้ายนี้นะคะอยากให้เชฟช่วยถามคำถามคุณผู้ชมนะคะเป็นคำถามประจำสัปดาห์หนึ่งคำถามค่ะ
ครับก็คืออยากทราบว่าห้องอาหารไทเฮเนี่ยไทเฮมีความหมายเป็นภาษาไทยว่าอะไร
อ่าค่ะ
แล้วอยู่ชั้นที่เท่าไหร่ของอาคารตึกโรงแรมบัญญันทีครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามรายการตั้งแต่ ช่วงแรกนะคะจะทราบเลยว่าโรงแรมนี้นะคะที่ปันขึ้นมาห้องอาหารนี้อยู่ชั้นไหนแล้วก็ห้องอาหารไทเอมีความหมายว่าอย่างไรนะคะส่งคำตอบมาได้ทางหมายเลขที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะรายการ iTelecom หมดเวลาลงแล้วค่ะต้องขอขอบคุณนะคะสถานที่ถ่ายทำโรงแรมบันยันทรีกรุงเทพค่ะแล้วก็เครื่องสำอาง BSC สำหรับแต่งหน้าพิธีกรและแขกรับเชิญค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ iTelecom ได้ใหม่นะคะทุกวันเสาร์บ่าย 2 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 3 โมงทาง TN24 ที่นี่ที่เดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะปันปันและก็เชฟต่อต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
You are what you eat. สุขภาพดีเริ่มต้นที่การรับประทานอาหารค่ะ พบเคล็ดลับการกินดีอยู่ดี เรื่องราวในแวดวงสุขภาพทั้งไทยและต่างประเทศ วิธีการรักษาสุขภาพอย่างยั่งยืน ฟังคำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพจากนักวิชาการ ติดตามเรื่องสุขภาพที่คุณต้องรู้เพื่อชีวิตของคุณเองและคนที่คุณรัก ในรายการ